อยู่ในช่วงสอนควายให้เป็นโปร มีใครให้ดูเกมนี้บ้าง T วัน เจอ เอ็กซ์ ซี ที เอ็น เกมสอง ที่ ยี่สิบสาม เล่น Doom เป็น carry เดี๋ยวกูมาสอนพวกมึงเอง ตามมาดูกันเลย ดูขอดูสถิติหน่อยโอ้โห แพ้ยับ แต่ไม่เป็นไร ความรู้กูแน่นอยู่แล้ว <coughs> กูต้องบอกก่อนว่า Doom อ่ะ เป็นฮีโร่ที่เล่นได้ทั้ง sup สี่ offlane carry mid แต่ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นที่มึงเห็นกันก็คือเป็น mid กับ offlane วิธีการออกของอะไรมันก็คล้ายๆกันหมด เหมือนคล้ายๆกันทุกเกมอ่ะ ไม่มีอะไรมากตัวนี้ แต่ตัวมัน ถ้าเลนไม่ระเบิดจริงๆ ตัวมันจะรวยมากเว้ย เดี๋ยวกูจะสอนวิธีการเล่นนิดหน่อยแล้วกัน เริ่มจาก skill นะ skill skill แรกเป็น skill กิน creep เดี๋ยวจะอธิบาย skill สองเป็นพื้นไฟ กดแล้วแบบเพิ่มความเร็ว แล้วก็เผาศัตรูที่อยู่ใน area เนี่ย ไปเรื่อยๆ skill สามคือ ฟัน ปุ๊บ ลด ลดตาม max เอช พี ที่มันบอกนะ skill ที่สี่ก็คือการ Doom การ Doom ก็คือการใบ้ skill ไม่ให้ใช้ แล้วก็กด item ไม่ได้ กด skill ไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวจะอธิบายตั้งแต่ skill แรกเลย skill แรกคือ skill การแดก creep แดกให้ดู แดก creep เงี้ย แดก creep ซึ่ง ถ้าเป็น creep ป่าเราจะได้ skill จาก creep ป่ามาด้วย แต่ว่าการที่เราจะได้ skill มา เราต้องกดคลิกขวาให้มันแบบเป็นกรอบทองทองงี้มึงเห็นปะกรอบทองทองคือการที่เรากิน creep แล้วได้ skill แต่ถ้าเราปิด คือเราจะไม่ได้ skill ที่แดกที่แดก creep ตัวนั้นมาที่มันมีอะแล้วมันจะมีเลเวลบอกอยู่ว่า <coughs> เลเวลหนึ่งจะแดก creep เวลสี่พออัพขั้นที่สองจะแดก creep เวลห้าอัพขั้นสามมาแดก creep เวลหกซึ่ง creep ป่าแต่ตัวมันจะมีเวลอยู่แล้วบอกอยู่แล้วอ่ะและเงินโบนัสมึงเห็นคำว่าเงินโบนัสไหมตรงนี้แหละจะเป็นความลับที่ทำให้ Doom รวย แต่ว่าการที่จะได้เงินโบนัสอ่ะมันจะต้องหมด skill มันจะต้องเวลาแดกก็มันจะมีรอบของ skill ตรงเนี้ยเนี่ยอย่างกูอัพขั้นแรกหกสิบได้หกสิบเดี๋ยวกูรอหมดดูอ่ะก็เงินก็จะเด้งมาเป็นหกสิบบาท ประมาณนี้ <coughs> ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก็เจาะลึกเจาะเจาะลึกตอน lane phase กัน ส่วนมากวิธีการอัพ skill ที่กูเล่นนะ ส่วนมากที่กูเห็น pro player ทุกคนเล่นเลเวลห้าจะอัพประมาณนี้ อัพ ถ้าไม่อัพกิน creep คือให้มึงเลือกสองอย่างว่าอัพกิน creep หรือ หรืออัพไฟนำแต่ส่วนใหญ่กูแนะนำให้อัพกิน creep นำเพราะว่ามึงจะรวยมาก อ่ะ กิน creep นำดาบไฟอย่าเพิ่งอัพนะ แล้วก็กิน creep เต็มปุ๊บ มันจะได้กิน creep เลเวลสี่ตอนเวลเจ็ดใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นมึงจะต้องอัพพื้นไฟให้เต็ม ใช่ มึงต้องอัพพื้นไฟให้เต็ม แล้วก็อัพ talent talent เวลสิบส่วนใหญ่เขาจะอัพฝั่งซ้าย เพราะว่าพอมึงอัพพื้นไฟเต็ม แล้วบวกกับ talent เวลสิบ <coughs> คือมันแรงมากเว้ย มันแรงมากพื้นไฟมันจะแรงมาก จะเป็นช่วงที่มึงรู้สึกว่ามึงตัวมึงฟาร์มไว ที่อัพพื้นไฟนี่คือฟาร์มไวนะ ฟาร์ม creep ดันเลน ฟาร์ม creep ป่าทุกอย่างไวหมด อาจจะลากมาฟาร์มสองกองอะไรประมาณเนี้ย แล้วพอมึงอัพเลเวลสิบเอ็ดปุ๊บสิบเอ็ดมึงค่อยกลับมาเป็นดาบไฟ อันนี้คือ basic ที่ทุกคนเขาเล่นกัน แล้วก็พอเวลอ่ะเดี๋ยวกูย้ำให้เต็มนะ เวลสิบเอ็ดมันจะได้ประมาณนี้ใช่ไหม อัพ talent ด้านซ้าย เวลสิบสองมึงก็อัพไปเป็น Doom พอมาถึงเวลสิบห้ากูแนะนำนะ ให้มึงอัพเป็นดาบไฟเต็ม ถ้า ถ้าเกิดว่ามึงบวกบ่อย แต่ถ้ามึงจะเร่งฟาร์ม มึงก็ต้องกลับมาอัพ talent นี้ก่อน ตอนเวลสิบห้านะ มึงจะต้องอัพกลับมาอัพ talent ไฟ พื้นไฟ ถ้ามึง ถ้ามึงบวกบ่อยอัพ กูแนะนำให้อัพดาบไฟ แต่ถ้าฟาร์มบ่อยก็อัพ talent ลด cooldown พื้นไฟสิบวิอ่ะ ประมาณนี้ เวลสิบหกจะมี skill ครบ แล้วทีนี้ กูจะอธิบายเรื่อง talent ก่อนว่าพอเวลยี่สิบ เวลยี่สิบส่วนมากเขาจะอัพ talent ด้านขวากัน Doom แรง ส่วนมากนะ แต่มึงอัพอัพด้านซ้ายก็ไม่ผิดหรอก แต่ส่วนมากส่วนใหญ่เขาจะอัพด้านขวากัน พอเป็น talent ยี่สิบห้า talent ยี่สิบห้ามันจะมีตีกระจายกับดาบแรง ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เกือบทุกคนอะอัพดาบแรงเว้ยไม่ค่อยเห็นใครที่จะอัพตีกระจาย แม้ว่ามึงจะเล่นเป็น carry ก็ตาม โอเค แล้วทีนี้ กูจะอธิบาย shard มันก่อน ปกติดาบ Doom อ่ะ มันจะขึ้นอยู่ตามขึ้นกับ max เอช พี แล้วก็มันจะมีความเสียหายพื้นฐานอยู่แล้วเว้ย <coughs> แล้วก็มีคือการฟันดาบ Doom อ่ะมันจะติด mini stun ด้วย ประมาณนี้ ขัดว้าวขัดขัดอะไรได้ shard Doom อ่ะโกงมาก ดูว่า shard Doom ทำอะไรได้ มันบอกว่าเพิ่มระยะเวลาของดาบไฟ อ๋อ ระยะเวลา stun ของดาบจาก ศูนย์จุดหก เป็น หนึ่งจุดสอง วิ ดีมาก อันนี้ แล้วก็หากเลเวลของศัตรูหารด้วยสามลงตัวมากกว่า หรือมากกว่าเวลยี่สิบสี่ จะถูก stun เพิ่มอีก ศูนย์จุดหก วิ ก็หมายความว่า ดาบ Doom สามารถ stun ได้ หนึ่งจุดแปด วิ อ่ะ ถูกละ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย หาสามลงตัว ก็ประมาณนี้ <coughs> shard มันก็ทำงานประมาณนี้ ส่วน Aghanim ปิดการทำงานของ skill ติดตัว และเพิ่มระยะเวลาการ Doom หก วินาที โกง โกงมาก <coughs> ก็คือ พี เอ พวก carry ที่แบบว่า passive โหด พี เอ Spectre อะไรพวกเนี้ย เจอ Doom อันออก Aghanim แม่งหงอยหมด <coughs> อ่ะ ประมาณนั้น แล้ววิธีการออกไอเทมต้นเกม วิธีการออกไอเทมต้นเกม กูจะซื้อเป็น นี่ ประมาณนี้ มึงอาจจะขึ้นเป็น Soul Ring หรือว่า อาจจะขึ้นเป็น Soul Ring หรือมึงจะติดไว้แค่แหวนอันนี้ แล้วก็กลับมาขึ้นรองเท้า แบบที่กูเล่นเลยนะ กูจะขึ้นรองเท้า แล้วก็ไปที่ไมดัส ไมดัสต่อ หรือว่ามึงอยากจะกดดันเลน ถ้าอยากจะกดดันเลนมากๆ ก็ออกมาเป็น Phase Boots ก่อนก็ได้ Phase Boots Stick แล้วก็ค่อยกลับมาขึ้นเป็นไมดัส กูแนะนำให้เล่น Doom แล้วออกไมดัสทุกเกม เพราะมันจะฟาร์มไวมาก และเลเวลมึงจะกระฉูด ใช่ ออกของประมาณนี้ทุกเกม เนี่ย ออกไมดัสทุกเกม หลังจากไมดัส มึงให้มึงเลือกสองอย่างระหว่าง Blink กับ บี เค บี Blink บี เค บี Blink บี เค บี ใช่ Blink เค บี Blink แล้วก็ บี เค บี ต่อ แล้ว แล้วดูว่าอีกทีมอ่ะมีพวกตัวที่มึงแบบว่า ติดสถานะเยอะหรือเปล่า อย่างเช่นตัวอะไรดีวะ ขอดูแบบจำไม่ได้ <coughs> อย่างเช่นมึงเจอบิลมาสเตอร์เงี้ย มันจะมีตัวหมีลมอ่ะ หมีลมที่ลอยมึง หรือว่าเจอแบทไรเดอร์ เจออะไรที่มันเจอเบน เจออะไรที่มันทะลุ บี เค บี เจอปักที่ออกอานิม เจอเอที่ออก เอ้ย เจอเอที่ ulti มึง หรือตัวอะไรกัน หรือเจอบีดมาร์กอะไรพวกเนี้ยที่แบบว่า เจอบัตซิเกอร์ เออ อะไรทำนองนั้นอะเจอเดมอนมาเปิร์ก อะไรล่ะ ประมาณนี้แหละ เจอเคิร์ดอะไรพวกเนี้ย อ่ะ ให้มึงออกเสียงต่อ หรือถ้ามึงแบบไม่แคร์ไม่สนจะไอความต้านทานสถานะส้นตีนนี่ก็คือมึงก็ขึ้นมาเป็นชีว่า อันนี้คือที่เขาเล่นกันปกตินะ ชีว่าแล้วก็ขึ้นต่อ refresh ทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นแคเล่นเป็น carry เล่นเป็น mid หรือเล่นเป็น offlane เล่นเป็น support ออกของประมาณนี้หมด ทำไมต้องออกเป็นชีว่า เพราะว่า Doom อะตัวมันเกาะน้อยเว้ย มันไม่มี talent มันตัวมันไม่มี talent บวกเกาะเลย แล้วอะไรล่ะที่จะมาบวกเกาะมึง แล้ว Doom มันต้องออก refresh ต่อใช่ปะล่ะ บวกเกาะแล้วก็เพิ่ม mana คำตอบก็คือชีว่า ชีว่าหรือไม่ก็โลตัสออฟแต่แนะนำเป็นชีว่ามากกว่า แล้วแต่เกมสองอย่างก็ดีหมดอะ ถ้าเจอพวก Batrider เจออะไรที่แบบ Juggernaut อ่ะ Juggernaut เจอ Juggernaut กูแนะนำให้ออกเป็นแบบนี้ ออกเป็น Lotus Orb เพราะว่า เผื่อมีจังหวะที่เพื่อนมึงกำลังจะโดนสับแล้วมึงเสียบใส่ Lotus Orb ทัน แล้วเกมมันเปลี่ยนอะไรเงี้ย เออ แต่ถ้าปกติ basic เขาก็จะออกของนี้กัน Refresher ของนี้คือแบบแจ๋วละ มึงสุดละ แต่ถ้ามึงจะสุดกว่านี้อีกก็ขึ้นมัน Blink Arcane Blink หรือ ถ้าของมึงยังไม่พอใจ มึงอาจจะออกชิ้นนี้เป็น Shadow Blade ก็ได้ จังหวะ Wind Walk เข้าไป Wind Walk เข้าไป Doom หรือไม่ก็เป็น Hex แต่จริงๆ แนะนำเป็น Shadow Blade มากกว่า หรือไม่ก็ Halberd Halberd ก็ดีเจอพวก ที เอ อะไรพวกเนี้ย Halberd ตอบโจทย์อยู่ Halberd อาจจะขึ้นก่อน ก่อน Shiva ก็ได้นะ แล้วแต่มึง อาจจะเป็นประมาณนี้ item ประมาณนี้ มึงก็ต้องเอ่อ ขึ้น Blink Blink ต้องขึ้นอยู่แล้วแหละ Blink บี เค บี แล้วก็กลับมาขึ้น Halberd <coughs> ถ้ามึงยังไม่แพ้นะ แล้วก็กลับมาขึ้นเป็น Shiva Refresh ประมาณนี้ เดี๋ยวกูจะไปอธิบายเรื่อง creep คือ creep ป่า <coughs> Doom อ่ะมันเก่งเพราะว่ามันมี skill creep ป่าเว้ย ซึ่ง creep ป่าที่ แนะนำนะ จะมีเป็นออกฟ้า เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูว่ามันได้ skill อะไร ออกฟ้า มันจะมีออกฟ้าที่ได้เพิ่มเกราะ แล้วถ้าอีกฝั่งตีจะติด slow ออกฟ้าตัวหนึ่งใช่ไหม มี creep หมา หมาตัวใหญ่อะที่มันแดกแล้วมันตี creep แล้วเพิ่ม damage อะ อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดู แล้วก็มีหมีมะเขือเทศ ที่มี skill เอ โอ อี รอบๆ แล้วก็เพิ่มตีไว มี creep ที่เขานึกไม่ถึงก็คือ creep ลิกิ ตัวเล็กขาวๆอ่ะ มันจะมี skill perk ไว้ ซึ่ง creep ตัวนี้มันดี ตรงที่สมมติมึงเจอเลน มังกี้ พอมันตีแล้วมันติดหัวมงกุฎใช่ไหมที่มันเพิ่ม damage และดูดเลือดอ่ะ มึงสามารถ perk ออกได้ เจอเลน เจอแบบเกมนั้นมี Dark Seer คอยเซิร์กอะไรเงี้ย มึงสามารถ perk ออกได้หมดเว้ย <coughs> มันจะคล้ายๆ มันจะคล้ายๆการทำงานของ Nullify การทำงานของ Nullify คือติดตลอดใช่ไหม โยนไปแล้วแบบติด แล้ว Force Staff อะไรแม่งไม่ได้เลย แต่ว่าไอ creep ลิกี้อ่ะ มันคือการที่แบบ มึงใช้แค่ครั้งเดียวอ่ะ แล้ว perk buff ทุกอย่างออกหมด เกือบทุกอย่าง อืม ประมาณนั้น แล้วมี creep อะไรอีก มี creep Centaur creep Centaur ก็ดี มี creep Centaur ตัวเล็กที่เพิ่ม เพิ่มกันเวท และ Ancient Creep อะ skill มัน เมื่อก่อนมันจะมี creep ตัวสีม่วงที่ สามารถฟันทีหนึ่งแล้วล็อกขาได้ ตอนนี้มันเอาออกไปแล้ว เขาก็เลยไม่นิยม แป๊บนึงเขาก็เลยไม่นิยมอัพ talent level สิบห้าด้านซ้ายกัน มันมีแค่ เออ นั่นแหละ creep ประมาณนี้ แล้วก็มี creep นี้ด้วย creep ที่เพิ่ม movement speed อ่ะ ก็ดี ต้นเกมมี creep นี้อีก creep นกที่แบบสามารถใช้สายฟ้าได้เหมือนซุด skill หนึ่งอ่ะ เออ นั้นก็ดี แล้วก็ creep Ghost ตัวขาวๆที่มึงฟันแล้วติด slow อ่ะ ที่มันตัวสีฟ้า อันนั้นก็ดี เออ มี creep แนะนำประมาณนี้แหละ item ออกทุกตำแหน่งออกคล้ายๆกันหมดเลย ถ้าแปลกไปหน่อยก็คงจะขึ้นแค่เซงคาย่ามั้ง ประมาณเนี้ย แต่ส่วนใหญ่ item มันก็ไม่หนีไปจากนี้มาก เพราะว่า Doom มีหน้าที่แค่ หน้าที่มึงใน fight คือมึง Doom ตัวที่สำคัญที่สุดไป ตัวที่มึงแบบว่าควรจะ Doom อย่างเช่น พี เอ Spectre พี เอ ที เอ พวกตัวแบกฝั่งมันอะเลิร์แชก ที ดี ที่แบบส่วนใหญ่ถ้า Doom ของประมาณเนี้ยอีกฝั่งคือแบบจะร้องไห้แล้ว น่าจะมีอีกฝั่งน่าจะมี น่าจะมีลิงเคนกันหมดแล้วนะ ถ้ามีลิงเคนกูแนะนำเป็น item อะไรดีวะแก้ลิงเคนอืมฟอกาตาบเหรอฟอกาตาบหรือว่าเฮลเบิร์ดหรือไม่ก็ถ้ารวยหน่อยก็ขึ้นเฮกเลย ก็ดีเฮกก็ดี <coughs> ตอบโจทย์ เฮกก็ไม่แย่เฮกก็ไม่แย่ประมาณนี้ เออถ้ามึงเจอพวกออกลิงเคนแล้วอะไรกะที่กูต้องพูด ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะ การเล่น Doom เดี๋ยวไปดูกันใน lane phase ดีกว่า ดูเกมแข่งเลยแล้วกันง่ายดียี่สิบสาม carry คือการที่มึงจะเลือก creep ว่ามึงจะควรจะเล่น creep ไหนอะถ้ามึงเป็น offlane อ่ะเดี๋ยวกูให้ดูเกมนี้ดีกว่า ถ้ามึงเป็น offlane แล้วมึงเจอแบบว่า อืม <coughs> เป็น offlane แล้วมึงเจอฮีโร่ที่แบบ Lone Ranger Treant อะไรพวกเนี้ยฮีโร่ตี คือเป็น offlane อะ creep creep เกาะน้ำแข็งกูถือว่าเป็น creep ที่โกงที่สุดแล้วเว้ย เพราะว่า carry ทำอะไรมึงแทบจะไม่ได้เลยเพราะเกาะเยอะ ไปดูเกมนี้กัน <coughs> ไอซีซิกมาเล่นเป็น offlane ของมันก็ประมาณเนี้ย ที่ไม่ออก Lotus Orb เกมนี้ก็เพราะว่าเอามาช่วยเพื่อนอะแก้ใบ แก้ใบ แก้ root ประมาณนี้ประมาณนี้ไปดูกัน จริงอยากให้ดูดู replay ตัวเองมากกว่า อ่าแล้วการออกของต้นเกม ลืมบอก มึงอาจจะออกเป็นรองเท้าชิ้นแรกได้นะเว้ย ในกรณีที่มึงคิดว่ามึงไม่สามารถที่จะสู้เลนแม่งได้จริงๆ อย่างเช่นเกมนี้ ใช่ เกมนี้มันเจอโดรันเจอร์กับเทรนต์ดูว่าแม่งทำไง มันเลือกที่จะไอ้ Wrecking Potato เนี่ยมันเลือกที่จะเปิดบูทมาก่อน แล้วสิ่งที่มันทำตอนนี้ก็คือ สิ่งที่มันกำลังทำก็คือการที่เดินมาแดก creep ตีไกลสิ่งแรกที่ Doom ควรจะทำคือการเดินมาแดก creep ตีไกลในเลน แล้วมันมาแดกคนเดียวเพราะว่ามันจะไม่แชร์เลเวลกับ support เว้ยมันอยากเวลสองมาก แต่ว่ามันแย่ตรงที่อีกฝั่งมายืนดักอะดิอีกฝั่งรู้ทัน <coughs> ซึ่งวิธีนี้กูไม่ค่อยแนะนำเหมือนกัน ใน rank ที่สูงๆอะส่วนมากเขาจะเดินมาดักปกติก็เดินมาแดกตรงนี้ปกติก็ได้นะเว้ยแล้วคือถ้าเขามาดักแล้วมันจริงๆช็อตนี้กูมองว่า Wrecking Potato ควรจะยอมตายไปแล้วก็กลับมาใหม่ไม่งั้นมันคือซากมนุษย์อ่ะไปดูวิธีเล่นของมันกัน วิธีเล่นในเลนก็แค่พยายามแดก creep อะอย่างนี้คือมันแดกเดินไปแดก creep ที่ไกลไม่ได้จริงไหมเพราะว่าเจอดอลเลนเจอร์มันหนัก regen regen มันน้อย Doom อะ regen สองจุดสี่เองแล้วก็เวลามึงเจอเลนที่สู้ไม่ได้มึงพยายามบอก support ว่าดึง creep ให้กูหน่อยเนี่ยเลนมันจะออกมาประมาณเนี้ยเออเลนมันจะออกมาประมาณเนี้ยง่ายๆลาก creep มาหน้าป้อมฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆชิวๆแล้วกูแนะนำให้ <coughs> support มึงบอกให้ support สามารถเดินมาดู creep ได้เว้ยว่าเป็น creep อะไรบ้างตรงนี้มึงจะได้เลือกกินถูกเนี่ยอย่างเงี้ยเกมนี้มึงโดนดอลเลนเจอร์โดนเทรนต์มันก็คือโชคดีมากๆเว้ยโชคดีของไอ้ Doom ตัวนี้มากที่ creep ออกมาเป็น creep ออกฟ้าตัวนี้เนี่ย creep ออกมาเป็น creep ออกฟ้าตัวนี้นะถือว่าโชคดีของ Doom มากๆดูว่ามันจะทำไงมันจะน่าจะเดินมาแดกดูว่ามันจะเดินมาแดกหรือเปล่าเลือกที่จะเดินมาแดก creep นะอย่างที่บอก creep ว่าฟ้ามันจะบวกเกาะห้าแล้วแบบอีกฝั่งตีแล้วโดนเดินตีช้าเดินช้าด้วยประมาณเนี้ยเกาะห้าต้นเกมนี่คือแบบโหดมากเว้ยใส่เกาะให้ support จริงๆสิ่งที่มันควรจะทำก็คือการเดินไปลาก creep หลังป้อมนะเพราะว่ามันเลือกที่จะออกออกบูทมาแต่กูก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงจะฝืนยืนสัตว์ตรงเนี้ยมันเสียเปรียบเว้ยมันแทบเป็นตัว deny หมดอะเพราะว่ามันไม่ได้ออกขวานมาเนี่ยมันไม่ได้ออกขวานมาเพื่อลัด creep เว้ยแล้วอีกฝั่งมันมีมัน damage มันสูงกว่าอย่างเทรน damage เกือบร้อย damage เก้าสิบห้ามายืนรอ deny creep นี่คือกูคิดว่ามันน่าจะพลาดนิดนึงควรจะลาก creep ไปเล่นนะไม่ควรจะมายืนสู้เลนเหมือนฝืนไปหน่อยสิ่งที่มันทำก็นั่นแหละฟาร์มไปเรื่อยฟาร์มพยายามกดดันอัพไฟมาไล่ฆ่าดอเรนเจอร์ฆ่าไม่ได้ช็อตนี้ ถ้ามันไม่ใช่เกาะ กูบอกแล้วว่าเลนเนี้ยคือเลนที่แบบเลนตายสัตว์อะ สู้ไม่ได้ มันก็ใส่ มันซื้อซื้อ chain mail มาก่อน พยายามเนี่ย ประมาณเนี้ยการเล่น Doom เลน Doom อ่ะถ้ามันไม่แพ้เลนอ่ะมันคือฮีโร่ที่รวยมากเว้ยเลือกที่จะเดินมาแดก แล้วก็ตายไป กูจะต้อง อธิบายว่าถ้ามึง อยากเล่น Doom ให้รวยมึงต้องห้ามตาย เพราะว่าอะไร เพราะว่า skill หนึ่งอะ skill หนึ่งอะถ้ามึงตายอะเงินโบนัสมึงจะไม่ได้เว้ยมันจะหายไปเลยมึงเห็นไหมมันแดก creep ไปเมื่อกี้แล้วเงินโบนัสมันหายไปเว้ย นั่นแหละคือปกติที่ Doom มันแพ้เลนแล้วมันตายมันก็เลยจน เรื่องราวมันก็มีแค่นั้นอะ เลือกที่จะวับมันกลางว่ะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วเลนบนหนักจริง มันก็ฟาร์มของมันไปเรื่อยๆโดน solo queue อีก อันนี้กูอยากให้ดู replay กูมากแต่คือมันดูไม่น่าไม่น่าเชื่อถืออะไรกูก็เลยมานั่งดู replay replay Doom ตัวนี้ในเกมแข่ง เอาละปกติ มึงน่าจะไม่แพ้เลนขนาดเนี้ย ดูเงินให้ สองพันสี่เจ็ดนาทีสองพันสี่ถือว่าแย่ไหมสำหรับดูมันแย่เว้ย เลือกที่ออกมาดาต่อถูกแล้ว เพิ่มเงินแล้วมันเลือกมันเลือกที่จะอัพไฟขั้นสาม แต่ว่า ก็ไม่ได้ค่า ก็ฟาร์มอยู่ดีอะ กูแนะนำว่าควรจะอัพเป็น skill หนึ่งตอนเวลห้าสามขั้นพอเวลเจ็ดมึงจะได้ skill หนึ่งขั้นสี่ ซึ่งมันจะรวยกว่าเว้ย อาจมันอาจจะแดก creep ได้เหมือนกันแต่ว่า มันจะต่างกันตรงเงินโบนัสมึงเห็นไหมจากร้อยแปดสิบเป็นสองร้อยสี่สิบซึ่ง มันเป็นอะไรที่รวยมาก ก็ฟาร์มสุดท้ายก็ฟาร์มอยู่ดี สุดท้ายแม่งก็ฟาร์มอยู่ดีอะ แต่การที่มึงจะออกบูธมากูต้องพูดกับมึงก่อนนะ มึงต้องคุยกับ support ดีๆว่ามึงจะเล่นแบบไหนในเลน นี่คืออันดับแรก แนะนำให้กดเบนตี้ไปดีกว่าในการที่จะเก็บ เอมา ใช้มาไม่ตกมากเล่นเบนตี้หาเพื่อนเล่นง่ายกว่า มันก็ฟาร์มไมด้าของมันอะ และหน้าที่ของ Doom ในเกมนี้คือสามารถ Doom Drow Ranger หรือไม่ก็เลยแท็กสองตัว อย่าพยายามที่จะ Doom บูด Broodmother เพราะว่า Broodmother มันสามารถเดินทะลุได้ถ้าอยู่ในใหญ่เดินทะลุเนินเขาอะไรพวกเนี้ย สิบเอ็ดนาทีได้ไมดัส เงินสี่พันสี่นี่คือฮีโร่ที่แพ้เลนนะสี่พันสี่อ่ะ ปกติถ้ากูเล่น กูจะซื้อบูทปกตินะซื้อบูทแล้วก็ขึ้นไมดัสจะได้ประมาณสักไม่เกิน ถ้าเลนไม่แตกก็ไม่เกินแปดนาทีอะได้แน่ๆ ไมดัสหนึ่งอัน แล้วการที่มึงจะโยนไมดัสอ่ะ มึงสามารถเลือกได้ว่ามึงจะเอาเวลหรือมึงจะเอาเงิน เพราะว่ามันเล่นคู่กับ skill หนึ่งเว้ย สมมติเมื่อกี้นะ สมมติเมื่อกี้ มี creep หมีแดงตัวใหญ่กับไอหมีตัวเล็กอะถ้ามึงจะเล่นแบบว่าเล่นเงิน มึงต้องโยนไมดัสใส่ creep ตัวเล็ก แล้วก็ skill หนึ่งแดก creep ตัวใหญ่ โอเคนะ ประมาณนี้ ถ้ามึงวิ่งเด้งเวลก็โยนใส่ creep ตัวใหญ่แบบมัน มันแล้วแต่ว่ามึงต้องการอะไรในตอนนั้น ดูมันก็เลือกที่จะฟาร์ม ไม่รีบ กว่า Doom จะออนไลน์ได้ มันต้องมี blink มี บี เค บี เว้ย blink บี เค บี <coughs> แล้วพยายามอย่าตาย หน้าที่มีแค่นั้น ฟาร์มไป ถ้าเกมไม่ได้กดดันมาก พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆ เนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย มันแค่ฟาร์มอะเนี่ยมึงดูดิ ไม่ได้ทำอะไรเลย แทบจะไม่ได้จ่าย Doom เลย อ่าเลนกลางเอาวะ เอาวะ พอจะเข้า fight ไม่ไหวอะดิ หรือ อ่า กูลืมบอก ถ้า ถ้ามึงรู้สึกว่าไป บี เค บี ไม่ทัน แล้วแบบเจอฮีโร่ ฮีโร่แบบว่าเวทเยอะจัดๆ ไม่ไหวแล้ว เจอลูน่า ulti เจอเลอแช็ก เจอซุด offlane เจอมาอะไรเงี้ย ออก hood ได้ ไม่แย่ ออก hood หลังไมดัสก็ไม่แย่ แต่ว่ามึงต้องรวยนะ แนะนำของ item มันก็ออกประมาณนี้แหละ มันทำอะไรต่อ ยังไม่ได้ใช้ Doom เลย ไอสัตว์สิบสี่นาทีแล้ว ฟาร์ม ไม่ทำอะไรเลยไป Doom เหมือนฟาร์มอย่างเดียว แทบจะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ฟาร์มอย่างเดียว ฟาร์ม ฟาร์มแล้วก็ตาย นี่มันศูนย์สี่แล้วนะ แต่มึงดูเงินดิ อ่ะมึงดูเงินดิ นี่คือมันตายบ่อยนะ บอกไว้ก่อน พยายามเล่น Doom อย่าตายเยอะ skill หนึ่งมันมีผลเยอะ โอ้มีคน stack กันด้วย ฟาร์มไปเรื่อย พอได้ blink อ่ะ พอได้ พอมึงมี blink อ่ะ มึงต้องเปลี่ยน skill เว้ย มึงต้องเปลี่ยนเป็น skill stun ของเซนทอร์ เพราะว่าจังหวะที่มึง blink ไป มึงต้อง stun ก่อน เชื่อกู กูหลายดอกละ กู blink ไปพยายามดู Doom ก่อนแล้วแบบอีกฝั่งหนีไปเลยอะหรือกด blink หรืออะไรสักอย่างทันอะต้อง blink ไป stun ก่อนนะเว้ย stun แล้วก็ Doom แล้วก็ดาบไฟประมาณนี้ ฟาร์มเรื่อยๆ ไม่ทำอะไรเลยเว้ย ฟาร์มอย่างเดียว ฟาร์ม ฟาร์มไอ้เคฟาร์มอย่างเดียว ฟาร์มยังไม่ได้ Doom เลย ฟาร์มไปเรื่อยเดินไปเดินมา ตันไม่โดน ไอไอนี่มันเล่นมันอัพ Doom ไปขั้นเดียวเว้ยแล้วก็อัพดาบไฟให้เต็มแล้วก็ talent ด้วยสิบห้าด้านขวาก่อน หรือมันจะอัพ Doom แล้วแต่ได้หมดเล่นยังไงก็ได้ Doom อ่ะตอนเนี้ย ฟาร์มไปเรื่อยๆ อันนี้คือดูดูเกมแข่งนะอาจจะต่างกัน solo rank นิดนึง เป็น offlane ที่ฟาร์ม ต้องบอกกันว่าถ้าเล่นสายแบบเนี้ย แล้วกลางเกมทีมมึงแบบ mid lane แพ้ carry แพ้ อันนี้เหี้ยจริง นี่คือแบบระยำสัตว์ มึงต้องหาวิธีแก้เอาเองนะ โชคดีแล้วกัน อาจจะแบบไป เล่นกับ support สักตัวหนึ่งจังหวะที่มึง blink คือตอนมี blink อ่ะมึงควรจะแบบ smoke ไป Doom เว้ยสักรอบหนึ่งอ่ะ แต่นี่มันเกมแข่งไง smoke ไปกับคนหนึ่งอย่าไปคนเดียว ไปกับเพื่อนคนหนึ่งกันแบบว่าไม่ให้มัน fail อ่ะ เพราะว่า cooldown Doom มันนาน ถ้ามึงเสีย Doom ในกลางเกม มันอาจทำให้มึงเสีย Roshan เว้ย กูก็เลยอยากให้มึง save Doom มาไว้เนี่ยฟาร์มไปเรื่อยๆ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยตัวนี้ เล่นโคตรง่ายและโคตรโกง โกงมาก บี เค บี บิง บี เค บี ก็ยังไม่ทำอะไรนะตอนนี้ smoke ละ โอเค เหมือนจะพร้อม fight เดี๋ยวทำเหี้ยอะไร ก็ประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวไปขึ้น Shiva Guard Refresher Shiva หรือว่าจะไปโลตัสก็แล้วแต่มึง วิธีการเล่น Doom ก็ประมาณนี้ พยายาม Doom ตัวที่ ตัวที่แบกทีมมันอะ สมมติมึงเจอเบ็ด อาเบ็ดเล่น ที เอ มึง Doom แต่ไอ้เหี้ย ที เอ อะไม่ต้องคิดมาก แล้วอย่า Doom ใส่เลียงเก้นขอให้มึงโชคดี คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ฝากกด sub ด้วย ขอบคุณครับ